โอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผม Weghorst นะฮะคนนี้เลยนะครับผม Weghorst ของเนเธอร์แลนด์นะฮะค่อนข้างโหดนะ ค่อนข้างโหดถนัดเท้าขวานะ Weghorst ตำแหน่งกองหน้านะฮะทำเกมรุก 96 บอลโทน 86 นะฮะส่งสั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่จบสกอร์ 97 เลยนะฮะจบสกอร์ 97 ลูกโหม่ง 96 นะฮะลูกโหม่งได้ปั่นโค้งไม่ดีพลังการยิง 95 กระโดด 95 แข็งแกร่ง 99 นะครับผม stamina 89 นะ แล้วก็ดุดัน 86 คนนี้ สายถึกนะครับผม สายยิง สายโหม่ง สายแข็งแกร่งนะ มี skill โหม่งนะครับผม มีชิปบอลนะ ยิงลูกพุ่ง ยิงโดยไม่ต้องจับบอล เล่นบอลจังหวะเดียว จุดโทษ เลือกฟาวล์กัปตัน แล้วก็เล่นในเกมที่กดดันได้ดีนะ โอเค สไตล์ก็จะเป็น สไตล์เป็นตัวพักบอลนะครับผม เป็นตัวพักบอล เป็นตัวเก็บบอลนะ จะคอยหาตำแหน่งนะให้ได้เปรียบเพื่อทำการยิงนะครับผมนะฮะไม่ใช่สายความเร็วนะครับผมเป็นตัวพักบอลนั่นเองนะกองหน้านะครับผมนะฮะเน้นใช้สมองนะครับผมหาช่องอะไรเงี้ยเน้นหาช่องให้ตัวเองได้ยิงนะครับผมมานะฮะ Weghorst นะครับผม Weghorst 95 เท่านั้น แต่โดยรวมแล้วค่อนข้างโหดนะเดี๋ยวแป๊บนึงจัดก่อนต้องโหม่งต้องมีโหม่งแล้วนะครับผมเปิดบอลไม่ดีต้องมีโหม่ง นะฮะตรงกลางเลยละกัน Weghorst โหม่งดีกว่าโดอีก 97 นะครับผม Weghorst โหม่ง 97 นะแข็งแกร่งโหม่งได้ยิงคมหาช่องดีต่างหากนะโอเคมา Open Challenge นะ Open Challenge ไปครับผมลุยโอเคผมมา นะเกมแรกสำหรับ Weghorst นะครับผมเป็นกองหน้าสายถึกสาย
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
โหม่งสายยิง
It doesn't get a whole lot better than this.
นะครับผมไม่เน้นความเร็วอยู่แล้วนะฮะ
The conditions are
ถ้ากายให้วิ่งนี่ไม่ไหวนะครับผม
utopian.
แต่ถ้าหาช่องยิงจะ
The sky is blue,
จ่อเนี่ยสบายผมว่านะ มา
and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
นะ Weghorst เกมนี้จะยิงได้หรือ เปล่านะครับผมเวตัน 95 เท่านั้นก็ถือว่าไม่เยอะนะครับผม นะ
Truly, this
Weghorst แทงมาที่บาสเทน นะ
found his man.
พูดอย่างนี้บาสเทน
Oh, great ball!
ต้องยิงก่อนนะครับผม
He's gone for it!
ต้องยิงก่อนโอ้โหไม่เข้าด้วยนะโดเปิดมา Weghorst
Cristiano Ronaldo crosses.
เข้าชาร์จไม่ทันอีกนะแม่นานๆจะได้บอลทีนะ บอลล้นมาถึง Weghorst ปะเนี่ยถึงด้วยนะครับผม
For a moment you thought that was going somewhere, but they'll have to go again.
บาสเทนวน ก่อนวนรอแล้วก็แทง ลูกนี้ ยิงสาย นะยังไม่ได้ยังไม่ได้
Oh,
มาได้ครับผมคิมมิกฮะ
the ball's come loose and the chase is on.
มา บาสเทน ต้องแทงให้อย่างเดียวนะครับผมเอาถึง ด้วยขวา
He's in the pot!
เรียบร้อยดีครับผมนะหาช่องดีนะหาช่องดีแล้วไม่ล้ำหน้า
Oh, the invitation was received with such a clever run, and he had that defence in
ด้วยนะครับผม มา 1-0 จาก Weghorst นะฮะ มา ที่บาสเทน นะ
this team.
ฝากเว คฮอตก่อน
He's always the number one contender, and he's done it again.
ไม่รีบครับ ผมว่าเราไม่ใช่สายความเร็วอยู่แล้วนะ ไปครับผมไปเคียมมาเปิดได้นะเปิดมงได้นะผมว่าเวคฮอตสายมงอยู่แล้วโค้งขึ้นมงนะแม่ยังครับผมยังฮะ
Beckham.
มาที่เว คฮอตครับผมฝากบาสเทนมาส่งไม่ดีนะเอาจริง
All the way. That has certainly made things interesting.
ส่งไม่ดีนะ ฮะ มาดู
Oh, look, Peter, I was on the fence before a ball was kicked, and
ถึง ก่อนพลัก มาที่เดวิดโอ้โห
I still haven't moved.
ส่ง อย่างนี้ นะ โอ เคครับผมจบเกมครึ่งแรกของเกมแรกนะไวฮอตยิงไป1แมตช์สำหรับเกมนี้นะถือว่าเป็นการหาช่องที่ดีนะครับผมโอกาสก็พอมีบ้างนะแต่ไม่ใช่สายความเร็วแน่ๆนะฮะโอเคเราไปต่อเกมครึ่งหลังกันนะครับผมสำหรับไวฮอตนะฮะเป็นกองหน้าสายยิงสายโมงหาช่องดีนะครับผมไม่ใช่สายเลี้ยงแน่ๆไม่ใช่สายวิ่งแน่ๆนะครับผมนะเป็นตัวหาช่องเป็นตัวยิงโดยเฉพาะเลยวะนะค่าพลังค่อนข้างโดดเด่นนะฮะมา บาเซนนะผมฝากไวฮอตนะไวฮอตปัดไปฝั่งนู้นโดนดูไปฮะดูไปก่อนดูไปก่อน ดูไม่น่าไหวว่ะ แล้วก็มาแทงมาไว ฮอต เหมือนไป เนี่ยไปเล่นท่าแล้วมันจังหวะไม่ดีไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ท่าเนี้ยนะครับผมไอการเอาบอลลงอย่างเงี้ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ว่ะมันทำให้เสียจังหวะเหมือนกันนะ มาที่ฟาบาเซนนะฝาก มาไว้ฮอตยกไปอย่างนี้ นะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 ทรงดีนะครับผมบาเซนวนรอ วนรอ วนรอพลิกเข้าขวาเปิดโอ้โหล้นถึงโดว่ะ ล้นไปถึงโดว่ะไม่ถึงเวคฮอตว่ะแม่งเลยนะครับผมแต่โดก็ยังยิงเข้านะเอาจริงเวคฮอตที่เด่นเด่นเลยนะหันได้ชัดก็คือส่งสั้นไม่ดีส่งสั้นไม่ดีแล้วเป็นปัญหาเหมือนกันนะเป็นปัญหาเหมือนกันนะสำหรับการส่งสั้นไม่ดีของเวคฮอตนะฮะ มาที่เวคฮอตครับผมฝากก่อนเอามุมอย่างนี้สวยงามนะผมว่าโอ้โหช้า เห็นได้ชัดเลยว่าช้าแบบช้า ไม่ทันว่ะไม่ทันว่ะนะ เวทฮอต ไม่แอบเล่นยากเหมือนกันนะ ฟรีคิกเหรอ ลูกตั้งเตะโห70ไม่ได้เลย70คือไม่ได้เลยนะครับผมต้องเปลี่ยนแผนว่ะ นะต้องเปลี่ยนแผนว่ะเวทฮอต นะฮะมาเล่นสั้นเอานะครับผม ยิงไม่ได้ก็ต้องเล่นสั้นเอาฮะ มาทิโด มาเวทฮอตโอ้โหล้ำหน้าไปอีกนะครับผม โอ้โหเกมนี้เป็นปัญหาหลายอย่างนะจะได้หลายอย่างนะครับผมยังติดอยู่นะผมว่าเวทฮอตนะครับผมยังไม่มีโอกาสแบบได้ยิงแบบจังๆนะโอเคครับผมจบเกมแรกนะก็มียิงได้1ลูกนะครับผมแต่ที่เหลือก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะเอาจริงนะ คือส่งสั้นไม่ดีแล้วมันเสียหายเหมือนกันนะคือไม่ดีเลยอ่ะเอาจริงคือไม่ดีเลยนะครับผมเวทฮอตนะครับเป็นฟาบาเซนแอสซิสต์ไป2ลูกนะแล้วก็เวทฮอตยิงไป1นะครับผมเรามาดูลูกยิงดีกว่านะฮะคือมันส่งสั้นไม่ดีแล้วมันทำให้เกมเปลี่ยนเหมือนกัน นะฮะ นี่ลูกแรกปะ โดนยิงหรือเปล่า นี่ครับผมลูกแรกฮะ ปั๊มมาได้ครับผมคิมมิกให้บาสเทนแล้วก็แทงหลุดไปอย่างนี้ยิง นะฮะยิงลูกโด่งซะด้วย นะครับผมยิงลูกโด่งซะด้วยนะฮะสำหรับเวทฮอตนะครับโอเคเราไปต่อเกมที่2กันนะฮะโอเคครับผมมาเกมที่2สำหรับเวทฮอตนะครับผมเกมแรกยิงได้1ลูกนะฮะแต่ข้อเด่นๆที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ก็คือส่งสั้นที่แบบคือมันส่งไปแบบ ไม่ work อะนะครับผม เนี่ยสองสั้นไม่ดีนะครับผมลูกเกมเปลี่ยนเหมือนกันนะ
Days of the footballing calendar
นะมา เกมนี้เกมที่2จะยิงได้ไหมแต่เกมแรกยิง ไป 1เม็ดนะครับผม
to a really jovial, happy mood in the stands,
นะก็ถือว่าหาช่องดีเหมือนกัน นะสำหรับ
helping to raise the level of sound by
เวคฮอต จบ สกอร์ ก็ถือว่า
more than a few decibels.
เอามี เหล็กแต่ก็ได้
Shirt sleeve order, very much the dress code.
อยู่มาโอ้โหหลุดเหมือนกันแต่ความเร็วไม่มีนะครับผมเอ้า ยังได้อยู่ความแข็งแกร่งช่วยนี่
Is a venue this which simply adds to the spectacle of the game in stages.
โอ้โห นะฮะ โอ้แข็งแกร่งช่วยได้ เยอะเมื่อกี้นะครับผม นะเหมือนจังหวะจะเสียไปแล้วแต่เอากระบอลกลับมาได้นะครับผมแต่ก็
One of the most impressive arenas in this part of the world.
โดน เซตมาอีกทีแต่ก็โอ้โหเกมนี้มันเหล็กเหมือนกันนะ
Things have got underway here pretty promptly.
เกมนี้ดูเหมือนจะเหล็กด้วยนะเนี่ย นะ มาทีโดฮะ
Jim, which player is best equipped for this game?
โดมา ไวคอต ไวคอตบางโอ้โหโดนชน
Neymar.
นะยังได้อยู่
Neymar, surely.
มาเด วี่ไปให้ดูเลยไม่แม่นอีกนะครับผม
He has an array of skills that elevate the quality of the match. The same, he will be a central feature, no doubt.
บาเซนนะ ไป ให้โรนัลโด มาไวคอต ฮัตวนมาโอ้โหเหล็กอะ เหล็กแล้วมันเล่นไม่ได้อะนะเล่นไม่ได้จริงๆมาฮะ บาเซนมีไวคอตวิ่งแล้วแทงมาอย่างนี้ฝากมาบา
Here's Van Basten.
เซน
He's in!
ยิงก่อนแล้วกันโอ้โหล้มตัวยิงไปอีกนะครับผม
A real chance and a real let-off.
โอเค แหมเกมมันเหล็กว่ะ เสียดาย
He trapped it. Look, the game is full of ifs and buts.
มาทีโดฮะ โดฝากไวคอตมุม แคบๆก็ส่งมา
If only the pass could have completed its journey.
ฝากบาเซนบาเซนเอาไปคืน แล้วก็แทงมาให้โรนัลโดมาถือว่าแทงได้สวยเหมือนกัน
Cristiano Ronaldo.
โดปาดมาไวคอต
It's a brilliant interception.
ปาดมาไม่สวย ปาดมาไม่สวยลูกนี้นะครับผม
Dave, absolutely sparkling.
มาที่ฟานบาเซนมารอไวคอต
His reflexes were ultra sharp.
วิ่ง รอไวคอตวิ่ง รอวิ่งไม่ขึ้นว่ะไม่ขึ้นว่ะ นะ
He's on his way.
ฝากมาดูก่อน
Cristiano Ronaldo.
ดูบอลมา วนมา
Oh, really good feet from him.
ต้องเปิดอะต้องเปิดให้หมุงแล้วอะนะครับผมเปิดมาก็โอ้โห
Davis.
ไปเปิดลูกเลือดซะอีก
Well played. He saw that coming.
นะไปเปิดลูกเลือดอีกนะครับผมแล้วจะหมุงยังไง
Four.
มาที่โดอีกครั้งนะ ครับผม
Cristiano Ronaldo.
เวคฮอตรออยู่แต่ไม่ขึ้นนะ
Cristiano Ronaldo.
ไม่ค่อยวิ่งขึ้นสักเท่าไหร่ตรงนี้นะครับผม
Weghorst.
นะโอ้โหโดนแย่งง่ายนะโดนปั๊มมาง่ายเหมือนกันนะ
Oh, good interception.
มาที่เจอราร์ดนะ ไปให้โรนัลโดฝากฝั่งนู้นก่อนเดวี่ฮะ
Sprayed out wide.
เดวี่เทมาเวกฮอต
Davis.
โอเคปั๊มมาได้สวยยิงตรงนี้เลยแล้วกันโอกาสยิงไม่เยอะ
Chance! This could fall anywhere.
ต้องรีบยิงนะครับผมโอ้โหแล้วก็ล้ำหน้าไปแล้วฮะ
And here's Davis.
เกมนี้มันแหลกด้วยแล้วมัน
Davis
หน่วงๆอ่ะ
finds himself offside.
นะครับผมเวคฮอตแม่งก็เล่นยากเหลือเกิน นะ โอ เคผมจบเกมครึ่งแรกของเกมที่
The whistle for half-time.
2 นะครับผม
So the other team has broken through.
แอบเล่นยากนิดนึงเหมือนกันนะผมว่านะสำหรับเวคฮอต
Journey.
นะ
Interesting game up to now.
แอบเล่นยากนิดนึงมาต่อเกมครึ่งหลังกันนะครับผม โอเคผมมาเกมครึ่งหลังของเวคฮอตนะครับผม
Here we go again.
เอาดักสวยมาเวคฮอต
Tight old game so far.
ตักส้นมาเจราดมา
Can that change now?
รอก่อน รอโดวิ่งก่อนไปแล้ว ลู มาเดวี่ฮะ
Davis has it out wide
เปิดไปให้เวคฮอตมุมอย่างงี้โอ้โห
space.
มุมอย่างนี้ก็ยิงนะครับผม
That was a good run.
ยังไม่ work เท่า ไหร่นะ2 เกมเนี่ย
The defence looked beaten there.
นะอาจจะมีเกม3หรือเปล่า เวคฮอตนะครับผมมา
Gerrard.
เวคฮอตเอาปล่อยให้ยิงเหรอ
Progress is
ต้องลองโอ้โหแต่ยิงคมจริงนะครับผมแต่ยิงคมจริงนะ
That's what top players do.
โอ้โห ถ้าได้ยิงเนี่ยคมนะแต่ถ้าส่งหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าไม่
Seize the initiative single-handedly.
work ว่ะ
That goal eases them in front once more and make this second half look
นะต้องรอ ยิงอย่างเดียวเลยอะ นะครับผมแต่ยิงคมเนี้ ยคมนะ
a little more promising.
มาทีเวคฮอตนะผมฝากบาเซน
Deadlock broken.
ส่งมาให้โรนัลโดเอ้ยเจอราร์ดเวโดไปเวคฮอต
It's 1-0. So often the case with goal scorers,
ก็ยังโดนดักไว้อีกฮะ มาที่ฟันบา เซนนะ
And it's played forward.
ไปได้ไหมได้ไหมโอเคเอาบอลมา
Van Basten plays it back.
ได้ฮะ มีเวคฮอตอยู่ฝั่งนี้แทงมาไปแล้วถึงก่อนแต่ความเร็วไม่มีต้อง
Weghorst. He's got away.
จอห์นสโตนว่ะ นะครับผมจอห์นส โตนหลายครั้งมากเอา
There's a real appetite from them to finally put this game to bed, but
อยู่จริงๆ นะแข็งแกร่งของ เวคฮอต ยังไปไม่ได้นะครับผมนะบาเซนฝากมาก็ยังไม่ถึงนะครับผมเวคฮอตมา
will they?
บังไหมโอ้โหจอห์นสโตนอีกแล้วนะครับผมไอคนนี้เอา อยู่จริงๆว่ะ
It's a loose ball.
ดูฮะดูก็แทงไปเลยอย่างนี้ มุมนี้
Oh, he's found
ยิง
goal!
ซ้ำ
He can pounce on that.
เรียบร้อยโอเคนะครับผมได้ลูกซ้ำนะสำหรับเวคฮอต เอาซะเหนื่อยเลยว่ะ
Two-goal lead, and they're firmly in control.
เอาซะ เหนื่อยเลยว่ะนะสำหรับเวคฮอตเกมนี้ก็ถือว่าเรื่องยิงผมว่าผม ไม่มีปัญหานะ
Neuer did well the first time.
เรื่องยิงไม่มีปัญหา ยิงคม
Nothing he could do about the follow-up.
นะครับผมแข็งแกร่งก็ ถือว่าไม่ได้แย่มากนะครับ
Listen, last line of defence, and you don't get it right, well, you're paying a visit to your net.
ผม ถือว่าได้ เหมือนกันนะครับสำหรับการ แข็งแกร่งแต่ทรงสั้นเนี่ยไม่ work นะทรงสั้นไม่ค่อย work เท่า ไหร่นะ
So the lead now is 2.
บัสเซนดักได้ครับผมมา เวคฮอตอยู่ตรงกลางให้ดูก่อนไป
Van Basten plays it out to the wing.
เวคฮอต บางพลิกเข้าในเนี่ยแข็งแกร่งถือว่าใช้ได้แล้วก็ยิงโอ้โห
And he's away.
นะยิงคมจริงยิงคมจริงแข็งแกร่งได้เลยนะฮะแม่มันต้องแบบยิงอย่างเดียวถ้าจะส่งบอลเนี่ยไม่ดีนะครับผม ต้องพลิกแล้วก็ยิงเลยฮะ โอเคผม จบเกมที่ 2 นะผมเวคฮอตนะครับผม
There goes the final whistle. Demolition, destruction, annihilation.
นะเวคฮอตก็เด่นๆเลยนะ
They simply ran away with it.
เด่นๆเลย นะส่งสั้น ไม่โอเคเท่าไหร่นะส่งสั้นไม่
What we've witnessed, Jim.
ค่อยโอเค แต่จะพลิกตัวยิงเนี่ยสบายนะ ครับผมเวคฮอตยิงไป
Which was about hammering away in central positions, and it paid off.
3 ลูกเอ้ย 2 ลูกดิ ยิงไป 2ลูกเกม นี้นะครับผม
For me, they were persistent and ruthless.
นะฮะโอเค ดูไฮไลท์ครับผม นะเราไปดูไฮไล ท์แต่ลูกยิงแต่ลูกคือคมมากเลยอะ
Well, that's the lot for now. Thanks to you, Jim, and good luck.
เป็นการยิงที่ค่อนข้างคม นะในลูกแรกหรือเปล่า นะบังยิงโอ้โหลูกนี้สุดจริงนะลูกนี้สุดจริงเบียดบังคือแข็งแกร่งเนี่ยมันได้เปรียบอยู่แล้วนะครับผมความแข็งแกร่งได้เปรียบอยู่แล้วนะเพราะว่าไม่ใช่สายความเร็วก็ต้องมีตรงนี้มาทดแทนแต่ก็ทำได้ดีนะพลิกมายิงโอ้โหยิงคมมากเป็นนักเตะที่ยิงคมมากอะเวคฮอต นะฮะ มันยิง2ลูกไม่ใช่เหรอวะ นี่ไงลูกแรกเอ้ยลูก2ใช่ปะนี่ลูก2ลูก2ลูกนี้ก็บังพลิกมาคล้ายๆกันเลยฮะเป็นลูกคล้ายๆกันนะครับผมนะได้บอลพักบอลแล้วก็พลิกเข้ามายิงด้วยเท้าขวาโอ้โห บอลแม่งแบบพุ่งแบบพุ่งน่ากลัวนะบอลอย่างเงี้ยนะโอเคก็สุดเหมือนกันเวคฮอตแต่เสียดายสองสั้นไม่ดีโอเคไปต่อเกมที่3กันนะครับผมไปฮะ โอเคผมมาเกมที่3 สำหรับ
What a lovely,
เวคฮอตนะ ครับผมเกมแรกยิงได้1แต่เกมแรกเหมือนจะไม่
lovely day. Absolutely glorious weather here as we welcome you to
ค่อยดีแต่เกม 2เนี่ย พอเริ่มจับทางได้ก็คือเจียม เลยนะครับผมนะ
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
ไม่ใช่สายส่ง รอยิงอย่างเดียว พอนะผมเพราะว่า ความแข็งแกร่งค่อนข้าง ได้เปรียบอยู่แล้วโรนลโดครับผม
Talking about this one for a while, and they have
มีเวคฮอตวิ่งแต่ ไม่ส่งดีกว่า
rolled up to it in fantastic numbers.
ไม่ส่งดีกว่าถ้าจะให้วิ่งเนี่ยไม่ส่งดีกว่านะครับผมมาเราต่อบอลแล้วก็หาช่องดีๆนะครับผมอย่าง
See the roads outside the ground in the hour or two leading up to it.
นี้ นะแล้วก็แทงมาอย่างนี้ยิงมาแล้วนะครับผมนะมันต้องเล่นสไตล์นี้จริงๆนะครับผม
Earned their reputations for precisely the reason you've just seen.
มันต้องเล่นสไตล์นี้จะให้วิ่งจะให้ส่งเนี่ย ยากนะผม
They have a habit of making their presence felt,
รอ ยิงอย่างเดียวพอนะอาจจะมีส่งบอลบ้างนะครับ ผม
and here we are, early stages.
แต่ก็ มันคือมันส่ง
He struck one,
บอลไม่แม่นมากกว่าบอลส่งแม่นอ่ะมันก็เลย
and he looks hungry for more.
ทำให้เล่นยากตรงนี้
And that is about as cool as they come, but you still have to take your chances.
นะฮะ มาที่ฟาบาเซนนะ มีเวคฮอตวิ่งไปแล้ว
Brilliant.
เกือบไม่ถึงเหมือนกันฝากก่อนนะครับผมดูแทงมาเดวี่ฮะ
Cristiano Ronaldo.
เดวี่ไป เวกฮอตจะเอายังไง มาได้บอล
Weghorst.
วน เสียนะครับผม <laughs> นะ
Really punished.
มาที่ดูฮะโดดแทงมาเวกฮอตบอลมา บอลฝากให้ดูก่อนดู
Bayern Munich
เอามา
themselves into the lead.
คืนยิงไปเลยเรียบร้อยอีกแล้วนะครับผมสองลูกจากเวกฮอตนะครับผมจริงเรื่องยิงไม่ใช่ปัญหาจริงๆนะแต่ปัญหาคือเรื่องส่งนะครับผมส่งไกลๆอะไรอย่างเงี้ยลูกชิงบางทีก็ไม่ติดเหมือนกัน
Simplicity itself.
นะ
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives.
ส่งไม่ แม่นเหมือนกันก็เสีย เปล่าเลยนะ ฮะ มาที่เจราร์ดฮะเหลือไปก่อนมีเวกฮอตอยู่ตรงกลางครับผม
Gerrard. He gets past his man.
อย่างนี้น่าจะส่งได้นะ
Gerrard.
เฮ้ยโล่งๆคนเดียว จอ ติดเซฟนะครับผมกูออกมาก่อนนะแหมเกือบ โดนนะครับผม
And it's played forward. Beckham.
โอเคผมจบเกมครึ่งแรกของเกมที่ 3นะครับผม
Half-time. It has been
ยิงไป 2 เมตรสำหรับเวก ฮอตนะครับผม
lively game so far.
นะพอจับทางได้ก็เล่นสบายนะครับผม
Extraordinary fashion
เล่นสบายจริงๆเพราะ ว่า
the line.
เราไม่เน้นส่งอยู่แล้วรอบอลคือโอกาสส่งเนี่ยจะ แบบให้มัน
It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it?
ส่งน้อยที่สุดอะนะครับผมนะ
I mean,
ก็คือรอยิงอะ
from what we've seen
คมนะครับผม
so far, both sides have provided ample evidence that
ยิงคมจริงๆเวกฮอตแล้วก็บวกความแข็งแกร่งที่โคตรจะสุด
they
นะมาแต่
can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them
ลูกโหม่งยังโหม่งไม่เข้านะ โอกาสโหม่งยังไม่มีเลยแม้แต่ครั้งเดียว จริงๆนะ
that the next one forward it goes.
มาที่ฟาร์มาเซนนะ บางแทงมาเวกฮอตไปเลยคนเดียวแต่ความเร็วแล้วเขาโอ้โหไปได้ไหม
Weghorst.
ถ้ามันไปได้เมื่อกี้มัน perfect มากบอกเลยนะถ้าไปได้เมื่อกี้คือ perfect มากคือล็อกมาดีเลยครับ ผมแต่ความเร็วมัน
It's one way of trying to make things happen.
ไม่มีนะ
There's a few who could follow that example.
เสียดายนะความแข็งแกร่งครับมุมมันเสียเปรียบไปแล้วอะนะ มาทีโด ฮะ
Receive an A+ grade.
อุ้ยล้นส่งมาล้นมาไปฮอต
Weghorst.
แทงมาให้ดูมาแทงสวยลูกนี้นะครับผมดูไปก่อน
Cristiano Ronaldo going through.
ค่อยปาดเข้าให้คืน มุมไม่ได้เดวี่มาเดวี่ต้องเปิดมาไปฮอตโมโอ้โหล้นไปเยอะนะไปแค่มันได้หรือเปล่า
Davis.
ยังได้หรือเปล่าใส่มาอาโนยังไง เดี๋ยว จังหวะนะครับ ผมไปเบคแฮมอะ
It's a great ball.
เบคแฮม
Beckham.
ปาดมาให้โอ้โหออกไปแล้ว
Look, this can still go either way.
เสียดายนะครับผมนะ
It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
ยิงมาทุกแบบ ยกเว้นหม่งจริงๆ นะครับผม พยายามจะให้มันโหม่งแล้วมันยังไม่ได้นะ
Kimmich.
มาทีเบคฮอตครับผมฝากเจอตราดยังได้อยู่
Weghorst. And it's Cristiano Ronaldo.
มารอ ไปเดวี่ครับผมมา เดวี่เบคฮอตอยู่ไหน
Davis has come steaming up from the back for this.
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเป็นโด
Cristiano Ronaldo.
นะไปอยู่คู่มันไปอยู่คู่กันแล้วมันส่งยาก นะ
And that is that.
กะ ยากว่าจะถึงเบคฮอต หรือว่าจะถึงโดนะครับผมโอเค
Well, nobody is totally satisfied, but it was a rather decent game, a super watch,
นะ จบเกมที่ 3 เกมนี้ก็ work เหมือนกัน โคตรดี นะครับผมเวคฮอต
in a draw.
ส่งสั้นต้องยอมรับว่ามัน
To summarise what we've seen today then, Jim.
ไม่ดีอยู่แล้วนะครับผมแต่เรื่องยิงเนี่ย ต้องยอมฮะต้องยอม2
More this game went on, a draw was always likely to be on the cards.
ลูกนี้นะครับผม โอเคนะฮะเกมแรกเกม
So overall, I don't think anyone will be complaining too much about what they've got.
2 เกม 3 โอเคดูรวมโดยรวม แล้วโอเคมาก นะครับเวคฮอตเรื่องการยิงนะแต่เสียดายส่งสั้นนี่แหละ
Remains for me to thank Jim Beglin for joining us and to wish you a very good day.
นะนี่ ลูกแรกครับผม นะ ยิง โอ้ โหเป็นการหาช่องที่ค่อนข้างดีนะฝากสั้นๆเนี่ยก็โอเคถ้าส่งยาวๆเนี่ยไม่แม่นนะแต่ลูกนี้ยิง เน้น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 ๆนะครับผมบอกเลยว่าเน้นเน้นนะฮะสำหรับ Weghorst นะฮะ มาหมดหรือยัง หมดหรือยัง แล้วก็ลูกที่2นะครับผมเป็นโดเป็นคน assist นะฮะ มาโดปาดมาแล้วก็ยิงโอ้โหลูกนี้ก็ยิงมันมุมมันแคบเหมือนกันนะครับผมมุมมันแคบนะแล้วโอกาสก็ โอเคนะครับผมก็โดยรวมนะโดยรวมถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับผมแข็งแกร่งลูกโมงเนี่ย <laughs> ลูกโมงยังโมงไม่เข้าเลยจริงนะแต่ค่าพลังโมงมันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมก็ถือว่ายิงคมหาช่องดีนะโมงได้นะครับผมแข็งแกร่งดีนะเสียอย่างเดียวก็คือสองสั้นกับ speed อาจจะไม่ได้เร็วมากแต่สองสั้นเนี่ยสองสั้นไม่ work เท่าไหร่จริงติดเรื่องสองสั้นอย่างเดียวเลยสำหรับ Weghorst ไม่งั้นอ่ะ perfect เลยนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.